เรามาอยู่ในเกม Roblox map map ยิงสู้กันอีกแล้วนะ เราก็จะมายิงไอ้พวก สีแดงนี้กระจับ นะ เฮ้ยเฮ้ยใครใคร จะมา เฮ้ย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  คิดว่าผมน่าจะไปเมนูไอ้นี่มากกว่ามั้ง เมนูนี้ เมนูเมนูด้วย แค่หนึ่งพัน เดี๋ยวนั้นเอาปืน ปืนนี้ไปก่อน มัน sniper พอดี ผมมีนี่โอ้ยนะท่านผู้ชม ไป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  เฮ้ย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  อืม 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 ไอ้พวกมันไปได้ เรื่องของไอ้ อืม ปืนพกปืนพก มาหน่อย มันจะคือมันจะเจอ เดี๋ยวเสียใจ เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น จับฝูงจับฝูง ตายพร้อมกัน เปลี่ยนอาวุธมาเป็นที่อาวุธที่ดีกว่า ชม เฮ้ยคนนี้เป็นหมื่นแหละ มามา มา ปลดล็อกเลย เอ เค สี่สิบเจ็ดนะครับ เอ เค มาคราวนี้คุณแพ้แน่ผมปลดล็อก เอ เค สี่สิบเจ็ดมาแล้วไอ้น้อง มาไอ้น้อง อย่ามาห้าวกับพี่ในน้อง เออมาเลย เอ เค สี่สิบเจ็ด ยัดใส่หน้ามั่งเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ หายไปแล้วแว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 ว คุณท่านผู้ชมผมคิดว่า ใครที่เป็นเกย์ในคลิปนี้ ก็กดไลค์เพื่อนถ้าใครไม่เป็นเกย์ ก็ คอมเมนต์มานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบายบายคิวเจคิวโดโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่เจอคิวโอ้ยบายบาย เอ เคสี่สิบเจ็ด โอ้โห ยิงคองตายเลย ก็ไม่ต้องเก็บมือมาแล้วไปทำไมมันเข้าไปไม่ได้ มันทะลุไปตรงนั้นได้ไหมอ่ะ ฮะ เนี่ย เฮ้ยไอ้พวกสีแดงตรงนั้นเยอะดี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  ดีดีไอ้พวกสีแดงตรงนั้นเยอะไอ้พวกสีแดงตรงนั้นเยอะเนาะ ไอ้พวกสีแดงตรงนั้นเยอะไอ้พวกสีแดงตรงนั้นเยอะ ดีเลยดีเลยดีเลย เออ ตีให้มัน เฮ้ยดี เฮ้ยยิงไงวะเออเออเออเฮ้ยทำไมเราโหดเกินไป ไปยิงเลย ยิงเลย ยิงยิงยิง อือ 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 โอ้โห โอ้ย ชิม เจ้าหน้าที่เลย เลยครับผม โอ้โหโหฮะ ฮะ โดนยิงเลยโดนยิงเลยมาทำหน่อย เออ
ไม่กินข้าว ฮะ
ครับผมนะผู้ชม รอเลย มา ก็ยังไม่ได้เจออะไรเลยไอ้เจอมันบั๊กนี่หว่า ถูกสินบอลเข้ามาดิถูกสินบอล โอ้โอ้โอ้สีแดงเยอะแบบนี้ชอบเลยครับไม่ชอบเลยครับพี่น้อง ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อตื้อ นอนกินจุดจุดจุดก็ได้มั้งเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมากแล้ว โอเค ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 